สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับหมากย่อส่วนนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกระดานกันก่อนเลยนะครับ เปิดขึ้นไปนะครับผมเปิดขึ้นไป นะครับ ปึ๊บนะครับตัวนี้มีแพ้มีเสมอนะครับเราขึ้นนี่นะครับ คลิปที่แล้วก็เดินนี่แพ้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อกันเลยนะครับก็คือตัวนี้เสมอตัวนี้แพ้นะครับผม เดินตัวนี้นะครับผมเราก็ขึ้นไปนะครับผม กินนะครับ กิน ตรงนี้เราต่อกลับเลยนะครับผม ต่อกลับไปนะครับ เขาเดินมานะครับผมเราก็ขึ้นไปปุ๊บนะครับ ขึ้นไปนะครับเราขึ้นเหมือนกันนะครับผม เขาก็เดินมาตามนี้นะครับ เราก็อุดเข้าไปนะครับผม ขึ้นไปปุ๊บ ต่อนะครับต่อมานะครับเราก็ไปตามนี้เลยนะครับผม นะครับ เราก็ขึ้นไปอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ ขึ้นตัวนี้ไปนะครับผม แล้วก็ไปปุ๊บ ตรงนี้ไม่ให้กินนะครับหลบ เข้ามานี่นะครับเราเข้าตัวนี้เลยนะครับผม ปุ๊บกินนะครับ แล้วก็เข้าตานี้นะครับเข้าตานี้เราเข้าหมายเลข2เลยนะครับผมกันแม่ก็เดินตานี้นะครับ เขาก็จะต้องหลบนะครับผม หลบเราก็ไปนี่เลยนะครับผม จับกินนะครับก็หลบอีกนะครับผม มานะครับ ไปเข้าฮอตนะครับผม เราก็ ไปตัวนี้นะครับผม จับกินอีกนะครับจับกินอีกเราก็หลบอีกนะครับก็ต่อฮอตทิ้งนะครับผม เราก็เดินตัวนี้ไปเลยนะครับผมเดินตัวนี้ไปเลยปึ๊บนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตามไปนะครับผม ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับไปเข้าฮอตนะครับ ไปอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับ ถึงตรงนี้นะครับเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับตัดฮอตเขาทิ้งไปเลยปึ๊บนะครับ เพราะฮอตเรา มี2ตัวนะครับนะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็อาจจะมา แถวๆนี้นะครับเราก็นี่เลยนะครับ นี่ นะครับเราก็กลับมานี่นะครับผม มานี่นะครับ ตรงนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับเอาตัวนี้ ปิดไปปุ๊บนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ปิดไปนะครับก็เป็นอันชนะไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็กลับมาทางนี้อีกรอบนึงนะครับผมเมื่อกี้แพ้นะครับผม ทีนี้เรามาดูตาเสมอบ้างนะครับผม เราก็ขึ้นไปเลยนะครับผม ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ขึ้นจับกินไปเลยนะครับผม อุดนะครับเราก็ ให้กินตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กินไปนะครับผม ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เดินตัวนี้เลยนะครับผมเดินตัวนี้ให้เขาเลือกกินนะครับกินมาแล้วก็กิน นะครับเขาก็กินนะครับผม ตรงนี้เราก็ เข้ากินใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ เข้ามานี่เสร็จปุ๊บนะครับเราก็กินไปลงนู่นเลยนะครับผมนะ เพื่อความได้เปรียบนะครับผม เขามาปุ๊บนะครับตัวเดินเราจะเหลือ4ตัวเท่ากันนะครับผม เราก็ไปนะครับผม แล้วก็ไปนะครับ ตัวเดินเหลือเท่ากันก็จริงแต่ว่าหมากเราสูงกว่าเยอะนะครับผมไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับผมเข้าถึงฮอตก่อนนะครับผม มาตานี้นะครับเราก็เข้ากินนะครับจับกินไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผมไม่ต้องไปเสียเวลาไล่นะครับผม ไปนะครับผม แล้วก็ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเข้าฮอตไปเหมือนกันนะครับผม ทีนี้มาดักตอนนี้ไว้ก่อนนะครับ จะต่อฮอตนะครับถ้าเขาเร่งเข้าฮอตก็โดนเราต่อทิ้งนะครับ เขาก็อาจจะหลบก่อนนะครับผม หลบก่อนแล้วก็ มาไล่เลยครับไล่เขาเข้าฮอตนะครับผม ก็จะเข้าตาไหนนะ ก็เข้าตานี้นะครับผมเข้าตานี้เราก็ต่อทิ้งไปตัวหนึ่งนะครับผม ปึ๊บนะครับปึ๊บนะครับก็เสมอกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับ ครับเราก็กลับมาทางนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับ ทางนี้ เมื่อกี้เดินตานี้ไปแล้วเดินตานี้ไปแล้วแพ้หมดนะครับผมทีนี้มาดูตานี้นะครับ ตานี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับผมโดยเราขึ้นตัวนี้เลยนะครับผม พอหลังจากเราขึ้นแล้วนะครับเขาจะเดินได้อยู่2ทางนะครับก็คือทางนี้แพ้นะครับ ทางนี้แพ้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม ก็ต่อไปเลยนะครับ พอหลังจากต่อแล้วเขาก็มีทางเลือกอยู่อีก4ทางนะครับผม ก็แพ้ทางนี้นะครับทางนี้แพ้ ทางนี้แพ้นะครับแล้วก็ทางนี้แพ้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม เราขึ้นไปเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับผม ปึ๊บนะขึ้นไปอีก เขาเข้ามานะครับผมตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นตัวนี้ไปนะครับผม เข้ามาปึ๊บอุดเข้าไปนะครับ เอาอุดตูดตัวนี้ไปก่อนนะครับผม อุดไปเลยปึ๊บนะครับ เขาก็จะเดินปึ๊บนะเราออกนี่เลยนะครับผม เข้ามานี่นะครับกิน กินนะครับ เราก็จับกินเลยนะครับผม นี่ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับผมเข้าฮอตตานี้เลยนะครับผมจับกิน คนละตัวไปนะครับผม เสร็จแล้วก็มาตานี้ นะครับ เขาดักไม่ให้เราไปฮอตนะครับเราก็ไปตานี้ ไปตานี้อีกทีหนึ่งนะครับผมปึ๊บ ถึงตรงนี้เลยนะครับเราก็ต่อเลยนะครับ ต่อเลยเราได้เปรียบนะครับผม ถ้ามานี่เราจับกินฟรีนะครับต้องมาตานี้อยู่แล้วนะครับเราก็มานี่เลยนะครับผม ก็เข้านี่นะครับ มาก็มาดักนี่นะครับ ก็สุดท้ายก็ชนะเลยนะครับผม ชนะเลย โอเคเดี๋ยวเราไปแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็ย้อนกลับมาทางนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้เดินนี่แพ้นะครับผม ทีนี้ ก็ยังเหลือทางนี้นะครับแพ้เหมือนกันนะครับผมเราก็ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปปุ๊บกินนะครับเขาก็เอาตัวนี้กินนะครับผมเราก็ไปอีกนะครับผม เดินขึ้นไปเลยนะครับผม ก็กินกัน ปุ๊บ นะครับเราก็ ไปตัวนี้นะครับไปดักไว้ก่อนนะครับผม ปุ๊บนะครับ แล้วก็ ให้กินเลยนะครับให้กินเลยปุ๊บนะครับ ให้กินตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้กินตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราจะไปถึงฮอตเร็วกว่านะครับผม ไปเลยนะครับผม ไปเข้าฮอตนะครับผม ก็เอาตัวนี้ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับผม กันเขาเข้าฮอตนะครับ เขาเข้ามาก็โดนต่อฮอตทิ้งแน่นอนนะครับผมนี่ แล้วก็มาตานี้นะครับ แล้วก็มาตานี้ รอให้เขาเข้าฮอตนะครับแต่เขาก็ไม่หลงกลนะครับผม ไม่หลงกลเราก็ ไปเลยนะครับไม่หลงกลเราก็ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ อุดไว้เลยนะครับให้เขามาเส้น1ตัวนะครับผม ให้เขามาเส้น1ตัวก็ ไม่มีปัญหานะครับผม เส้นไปปุ๊บ เข้าฮอตไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ จับกินเลยครับนี่จับกินอย่างนี้เลยนะครับ คนละตัวนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับแต่เราเหลือ2นะครับเราชนะไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อ ครับก็ย้อนกลับมาทางนี้นะครับผม เมื่อกี้เดินตานี้แพ้นะครับบอกไปแล้วนะครับผมทีนี้มาตานี้มั่งนะครับตานี้ก็แพ้นะครับเราก็ขึ้นไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับผม กินไปนะครับกินกลับมานะครับผม แล้วก็เบียดเข้าไปอีกนะครับผม เขาหลบนะครับเราก็อุดไว้ไม่ให้เข้ามานะครับผม นี่นะครับผมก็ไปแทรกกินนะครับ อุดนะครับเราก็ไปตานี้นะครับ มาอีกนะครับเราก็เข้ากินเลยนะครับผม เขาอุดอีกนะครับผมอุดนะครับเราก็ ต่อทิ้งเลยนะครับผมนี่ต่อทิ้งเลยนะครับ มา ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เส้นตัวนี้นะครับนะให้เส้นตัวนี้นะครับ เส้นไปนะครับผมแล้วก็ไปตานี้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ ต่อไปตานี้ นะครับ นี่นะครับกิน2กับ ถึงฮอตเลยนะครับผมนะ เป็นไงล่ะ นี่นะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผม เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเข้าฮอตปึ๊บนะครับ นะครับผมเราก็ เตรียมมาดัก ได้เลยนะครับผม เอามานี่ก็ได้นะครับมาดักต่อฮอตนะครับผม ทีนี้ฮอตเขาต้องหลบแล้วนะครับผม ฮอตต้องหลบ ฮอตหลบปุ๊บเราก็ดัก ทางนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็แพ้ไปนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันตรงนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม